จริงมันเริ่มกลายพันธุ์มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ที่มันเริ่มมีคำว่า YouTube มันเริ่มมีคำว่าดิจิตอล
ครับ
อะไรต่างๆเข้ามาในในความจำของผู้คน
อืม
ข้อดีก็คือมันทำให้สร้างงานได้ง่าย เครื่องไม้เครื่องมือห้องบันทึกเสียงแต่ก่อนซึ่งโอ้ธุรกิจห้องบันทึกเสียงอยู่ได้นะแต่ก่อน
ครับ อา
เพราะคนต้องไปเช่า
ครับ
แต่ทุกวันนี้พอทุกคนมีการซื้อซาวกง sound card ทำที่บ้านได้เลย
อืม
ทำที่ต่างจังหวัดได้เลยทำบนดอยได้เลย ข้อดีคือสร้างงานง่ายนะครับ
อืม
ข้อเสียก็คือมันมีพื้นที่ในการโปรโมทเยอะมาก จนไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนแล้วจบ
เมื่อก่อนยังแค่ไปทัวร์ตามรายการวิทยุ
โอ้แต่ก่อนนี่อย่างอย่างน้องที่ทำงานแกไม่รู้เลยว่าทำอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มนี่ใครรับผิดชอบฝั่งทีวีก็มีหน้าที่
ครับ อา
เอาเพลงที่จะเป็นมิวสิกวิดีโอนี่ไปเผยแพร่สมมติว่าดังๆอยู่ห้าช่องก็ไปห้าที่
ครับ
จบแล้วหนึ่งอัลบั้มวิทยุจังหวัดละสามคลื่นใหญ่ๆเอาเจ็ดสิบเจ็ดคูณสามเข้าไปก็ไปแค่นั้นจบ
ครับ
แต่ทุกวันนี้มหาศาลไปไม่ถูกยากมันก็เลยเป็นยุคปัจจุบันที่ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับการปรับเปลี่ยน
อา